พี่น้องคะไทยล่ะลงหานค่ะพี่น้อง ลงทางไหนเนาะ <laughs> มันมาไม่คือ ระบบดูดหาคืนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห มีปล่อยหวานด้วยวันนี้ พอยุดมาก่อนเลยค่ะอันดับแรก โอ้โห พอยุดมาแล้วค่ะ แต่อีหลาจะอยู่ใสพี่น้องคะ
ไม่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บรรยากาศค่ะพี่น้อง ลงทางไหนน้อน้องข่อยพี่น้องค่ะ น้องผู้ขาลงใส่น้อ ยังไม่เห็นวี่แววค่ะ ยังไม่เห็นวี่แววลงมาเลยค่ะ อีหลาพี่น้องค่ะ
ลงมาทางไหนเนาะนิดหน่อยเนาะ
แต่ยังวะ
ลงทางไหน
จักแม่ ปกติลงทางนี้จ้ะย่างอ้อมห่านอยู่ว่าซะ อีหลาแต่สิลงทางนี้แหละค่ะ ปกติแล้ว หนาวคือหนาวแท้ไข่ซะบ่มื้อนี้พี่น้องเมืองคนคิงหนูหนาวแฮงแต่ว่าหมู่บ่หนาวหมู่บ่ใส่หัวเสื้อแขนยาวแม่นคักๆมื้อนี้อีหลาบ่ได้ลงมาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ รอสุรพลเดินทางกลับค่ะพี่น้อง ใส่น้อน้องล่ะ ป้า มันยังอยู่สุดยอดจริงๆ มันยังอยู่มันเก่งมาก
เพื่อน
บ่ต้องลงดอกล่ะ
เนาะ
บ่ต้องลงดอกอีหลี
เปลี่ยนใจมื้อนี้ละ
เออ
เปลี่ยนใจมื้อนี้ละ
มาหาถ่ายคลิปเล่นนำเมียพี่ อยู่ไสล่ะพี่น้อง
พ่อกับแม่มาอยู่บ่เนี่ย นั่งอยู่เต็นท์บ่
เย่กับหนาวคือกัน
มาเบิดทั้งลูกทั้งอันนี้มาเต็ม
มาแต่กรุงเทพ
บอกกันมาเบิด
เรื่อยก็มาบอก
มาเบิด
สู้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 
ก็มาอ้อมก่อน
อยู่ทางไหนล่ะพี่น้อง ผ่านไป 4 นาที
ผ่านไป 4 นาที
มานี่ลงนี่มานี่ลง
ยังไม่มา คือบ่เห็นล่ะพี่น้องค่ะ อีหล่า แสดงว่าอีพ่ออีแม่ FC มาแต่กรุงเทพฯ มาถ่ายรูปนำลูกสาวหลาย เพราะว่าหาอยู่บ่เจอเลย สิ 5 นาทีแล้วเด้ค่ะพี่น้อง อีหล่าก็สิปวดขา เวลาเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สินั่งเด้ค่ะพี่น้องค่ะ นั่งถ่ายรูป เป็นเด็กที่มีความอดทนสูงมากๆ <laughs> เสียงเนาะ แม่ปอพี่น้อง แม่ปีกับมาถ่าลูกสาวค่ะพี่น้อง วันนี้ แล้วนั่งรอไปเลยจ้า เรามาลุ้นกันว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งจะอยู่บนเวทีกี่นาทีค่ะ พอมาดีก็พอต้นอีหล่าน้อยลงมาก่อนล่ะค่ะ ลูกสาวบ่ได้ลงงานอยู่พี่น้อง นำหาแม่แก้มแล้วพี่น้องคะ เอา น้องผู้ขาลงทางใดเนาะ ผ่านไปจะ 7 นาทีแล้ว อีหล่ายังบ่ลงมาพี่น้อง แสดงว่าอีพ่ออีแม่เอฟซีไปส่องเบิ่งหน้าฮ้านกันนะ อยู่ไสเนาะ โอ้ มาแล้ว เล่นหยอกกันกับพี่ต้นน้ำ เอ้า ไปแล้วพี่น้อง เอ้า เอ้า อยู่เครื่องเวทีเกือบ 8 นาทีพี่น้องค่ะ เป็นเวลาเกือบ 8 นาที มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นั่งยาวเลย 8 นาที 8 นาทีนั่งยาวเลย มาในชุดสีทอง ใหญ่บ่ได้ตื่นมาส่งพี่น้องค่ะ หลับไข้ขึ้นพี่น้อง เอาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ